พี่เห็นนวลน้องแรกพบต้องแลตะลึง เพราะพี่นั้นคาดไม่ถึง ว่าบ้านบึงมีสาววิไล นวลเอ๋ยนวลนางบ้านบึง รสอ้อยเจ้าคงซาบซึ้ง อ้อยพึ่งนี้รสดีอย่างไร หากน้องไม่ถือ พี่ซื้อเจ้าด้วยดวงใจ รสอ้อยหวานจัดเพียงไหน คงหวานน้อยไปกว่าใจน้องนาง ทุ่งอ้อยน้อยใหญ่มากมายคณา มีเท่าเทียมไรเสน่หา พี่ปรารถนาในชมสะ